ครั้งแรกที่สาวลาวได้ทำปลาใหญ่เนาะพี่น้อง บ่เคยจักเทื่อที่ได้แบบทำปลาใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่แฮงเลยเนาะ โตส่ำสิส่ำมะนาวเนาะพี่น้อง เป็นครั้งแรกเลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่ บ่ฮู้ว่าสิทำได้บ่เนาะ ก็ตื่นเต้นแฮงอยู่เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนนะจ้า มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเด้อจ้า คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ได้ปลาเนาะพี่น้อง อ่า มีญาติหรือว่าเพื่อนบ้านญาติญาติกันเอาปลามาให้เนาะพี่น้อง เพิ่นเอาปลาตัวใหญ่มาให้ ปลาเพิ่นได้มาจากอันเพิ่นไปอันทอดแหเนาะพี่น้อง แบบตัวใหญ่แฮงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือมะนาวก็เป็นครั้งแรกที่มะนาวได้คั่วปลาใหญ่ได้เฮ็ดปลาใหญ่ปานนี้เนาะ กะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เนาะ กะลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าเคยเบิ่งใน TikTok ใน YouTube เนาะพี่น้อง วิธีคั่วปลาใหญ่เนาะ มะนาวก็มักเบิ่งก็เลยจื่อจำมาได้ก็พอนำมาใช้ได้อยู่ แต่ก็บ่เก่งเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็มาขั้นตอนเอาไข่ออก ไข่นี่แบบว่าไข่ใหญ่แฮงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่นี่มีสองก้อนเนาะ ก้อนส่ำแขนมะนาวเลยเนาะพี่น้อง แบบใหญ่แฮงเลยไข่นี่ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินพี่น้อง อ่า แนะนำได้แหน่เด้อจ้าว่าปลาแบบนี้ตัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็ไข่ใหญ่แบบนี้ต้องเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะจ้า อ่า ฝากแนะนำเมนูแหน่เด้อจ้าว่าควรเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะจ้า ปลานี่ อู้ย ทั้งหมดนี่พอดีปลาหกโลเนาะพี่น้อง หกโลเป๊ะพอดีเลยแบบตัวใหญ่แฮงเนาะ ไข่นี่สิได้อยู่ประมาณโลโลปลายเนาะจ้า ไข่นี่ใหญ่แฮงเลย มะนาวก็อวดฝีมือเนาะ บอกว่า อ่า เคยเป็น เคยเป็นเชฟ เชฟปลอม บ่แม่นเชฟจริงเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเคยเบิ่งเชฟเพิ่นเฮ็ดในติ๊ก อ่า ต็อกหรือว่าใน YouTube เนาะ เบิ่งมาก็จื่อจำมาก็เลยลองมานำใช้เบิ่ง ปลาแบบใหญ่แฮง แล่ยากแฮงเนาะพี่น้องเนาะ แล่ยากแฮงแบบทำการแบบจัดการเพิ่นยากแฮงเลยเนาะ ปวดไปเบิดเลย ปวดนิ้วปวดแขนไปเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่า อ่า มันใช้แฮงหลายแล้วก็ อ่า เกร็งแขนเกร็งมือไปเบิดเลยเนาะจ้ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ ปวดไปเบิดเกร็งไปเบิดเลยเนาะ ตอนนี้บ่แม่นปลาเนาะเละเนาะ ตอนนี้ก็เป็นคนคั่วเนาะเละเนาะ ปลาบ่ทันเละดอก คนคั่วเละไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แบบกระเด็นกระดอนแล้วก็เละเทะไปเบิดแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่ากระเด็นเต็มเบิดเลยเนาะ ตอนนี้ก็คิดง้ออยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วก็สิฟ้าวไปหาอาบน้ำเนาะจ้ะ เพราะว่า อยู่นานบ่ได้เนาะ แบบนี้กะกินกะคาวแหน่เนาะ กะมีคนสิเฮ็ดให้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ บ่อยากให้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดเอง อยากทำเอง อยากรู้เอง อืม อยากลองเบิ่งเอง บ่ลองก็บ่รู้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ต้องลองเบิ่งว่าได้บ่ได้เนาะ แต่กะบ่ลองก็บ่รู้ เรียนเป็นประสบการณ์เนาะพี่น้อง เพื่อว่าในอนาคตกะสิได้คั่วปลาตัวใหญ่กว่านี้หั้นนะ ก็อาจสิได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็พอแบบไปรอดแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง ถึงสิบ่เก่งก็ ก็เฮ็ดไปเองนี่แหละเนาะจ้ะ เพราะว่า อ่า เรียนไป อ่า บ่เรียนก็บ่รู้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็แล่ๆไปแบบนี้ก็สิเอาเนื้อออกมาก่อนเนาะจ้ะ เอาเนื้อออกมาก่อนเนาะ เอาเนื้อออกมาได้ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะจ้ะ ข้างนี้ยังบ่ทันแล้ว ยังอีกข้างหนึ่งเนาะ แบบว่าตัวใหญ่แฮงอะพี่น้อง จัก จักปลาอิหยังแหละเนาะ พี่น้องก็บ่รู้ชื่อปลาคือกันเนาะ พี่น้องรู้จักชื่อปลาคอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้าเด้อ อ่า มือกล้องก็สิสั่นๆแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่า อ่า ให้เพิ่นจับกล้องให้ก็เป็นสิสั่นๆมั่วๆแหน่เนาะ ตอนนี้ก็ข้างแรกก็ยังออกบ่เบิดอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแบบยากแฮงเลยเนาะ เพราะว่าบ่มีประสบการณ์เนาะ เฮ็ดไปนำพลอยไปนำเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปนำพลอยไปนำ พอดีว่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงมะนาวก็เลยต้องได้มาพากย์เอาเนาะจ้ะ เพิ่นฟังเพลง เพิ่นฟังลำ คนที่เพิ่นเอาปลามาเนาะจ้ะ อ่า เพิ่นมาเปิดเพลง เพิ่นฟังเพลงเนาะ ก็เลยได้แล้วเนาะข้างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าปลาหยังมะนาวก็บ่ฮู้ แล้วก็บ่เคยเห็นอีกเนาะว่าปลา บ่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ปานนี้ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังอีกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้างที่สองเนาะจ้ะ เป็นข้างที่สอง เป็นชิ้นส่วนที่สองเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ เอาหั่นบ่อนนั้นแล้วก็หั่นบ่อนนี้อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่า อ่า บ่ฮู้ว่าสิเอาบ่อนใดดี มันจั่งสิเหมาะเนาะ ข้างนี้ก็สิเป็นข้างยากแฮงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ถนัดกับมือเนาะจ้ะ มันอยู่ข้างที่แบบบ่ถนัด ข้างแรกก็สิเอาจากหางมาก็สิถนัดแหน่เนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เอาจากข้างหัวไปก็สิบ่ถนัดเนาะจ้ะ ก็เลยต้องแบบเป็นแบบลำบากขึ้นกว่าเก่า ยากขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิพยายามกรีดกรีดกรีดเอาให้เนื้อหลายที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ให้เนื้อติดกระดูกหลายเนาะ แต่ก็มือใหม่เนาะจ้ะ มือใหม่แล้วก็มือแรกครั้งแรกอีกเนาะจ้ะ ก็สิบ่ละเอียดปานใดเนาะ ซี้นก็สิติดกับกระดูกหลายแหน่เนาะพี่น้อง ก็ยังบ่รู้เมนูสิเฮ็ดกินอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าสิคั่ว คั่วแล้วก็เอาชิ้นส่วนเข้าตู้ไว้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่มีตู้ใส่เนาะ ตู้ อ่า เต็มเนาะ ก็เลยต้องแยกเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ เพื่อที่ว่าสิได้เข้าตู้ง่าย แล้วก็สิได้แบบเอาออกมาทำ อ่า การกินง่ายเนาะ ถ้าเอาเข้าเบิดโตเดี๋ยวมันแข็งก็สิลำบากเนาะ ก็เลยต้อง อั่น เฮ็ดเป็นชิ้นส่วนไว้แล้วค่อยเอาเข้าตู้เนาะจ้า สะออนไข่พี่น้องไข่หลายหลายจักสิเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะจ้า ก็ฝากพี่น้องแนะนำเมนูมาได้เด้อจ้าว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินจั่งสิแซ่บเด้อจ้า ตอนนี้ก็ข้างที่สองเนาะพี่น้องเนาะอีกข้างหนึ่งก็ใกล้สิเสร็จแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าโอ้ลำบากแรงเนาะกะมีให้ลองอีกกะใหญ่กว่านี้ก็สิลองอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิได้รู้นะว่ามันต่างกันจากตัวน้อยจากตัวใหญ่มันต่างกันแนวใดเนาะรู้แต่ว่าลำบากกว่าตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็คันมีตัวใหญ่กว่านี้ก็อยากลองเบิ่งอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าสิได้รู้หั้นนะจ้ะพี่น้องว่ามันสิส่ำใดเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ใกล้สิเสร็จแล้วเนาะก็มาชำแหละแล้วก็สิเอาแบบแยกแยกแยกแล้วก็สิล้างเข้าตู้เนาะพี่น้องล้างเข้าตู้แยกกระดูกแยกเนื้อแล้วก็แยกอันเป็นส่วนไผส่วนมันเนาะแล้วก็สิได้เอาเข้าตู้ไว้แช่เข้าช่องแข็งไว้เลยเนาะจ้าแล้วก็มื้ออื่นก็สิได้เอาออกมาละลายเนาะเอาออกมาละลายอันจักสิเฮ็ดเมนูหยังแหละเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อจ้าว่าสิเฮ็ดเมนูหยังก็ยังบ่รู้อยู่เนาะจ้าตอนนี้ก็เอาแยกกระดูกเนาะแล้วก็สิล้างสิล้างเนาะจ้ะพี่น้องสิล้างแบบล้างให้สะอาดเลยเนาะก่อนสิเอาเข้าตู้เนาะจ้าเพราะว่าก็เวลาออกมาทำกินก็สิได้ง่ายแน่เนาะพี่น้องสังเกตได้อยู่ข้างหลังมะนาวเนาะอยู่ในคอเสื้ออยู่ข้างหลังมะนาวมันนะพี่น้องสังเกตได้เด้อว่าพี่น้องเห็นหยังพี่น้องคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องเด้อว่าพี่น้องเห็นหยังในข้างหลังมะนาวนะข้างหลังมะนาวเป็นคอเสื้อมะนาวเนาะอยู่ข้างหลังนะอยู่งอนนะพี่น้องว่าพี่น้องเห็นหยังพี่น้องคอมเมนต์ได้เด้อจ้าเด้อเพราะว่ามะนาวก็งงนำตัวเองคือกันเนาะจ้ะว่าเกิดหยังขึ้นว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะก็คอมเมนต์บอกได้เด้อว่าเห็นหยังเนาะแล้วก็มะนาวก็สิบอกเนาะว่ามันคือหยังก็คือซื้อเสื้อมาใหม่เนาะพี่น้องซื้อเสื้อมาใหม่แล้วก็บ่ได้บ่ทันได้ซักเนาะซื้อเสื้อมาใหม่ก็เลยลองลองใส่เบิ่งว่าพอดีบ่ตรงปกบ่เนาะพี่น้องพอใส่ไปได้สักพักหนึ่งมีอันเพิ่นเอาปลามาให้เนาะญาติเพิ่นเอาปลามาให้เนาะพี่น้องก็เลยได้มาคั่วปลาเลยก็เลยบ่ได้เปลี่ยนเลยเนาะพี่น้องก็เลยได้ใส่เสื้อใส่เสื้อบ่ได้เอาป้ายออกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยใส่เสื้อใหม่คั่วปลาเลยเนาะพี่น้องก็งึดตัวเองอยู่พี่น้องเอ่ยว่าบ่ได้ฮือของใหม่ปานใดเนาะบ่ได้ฮือของใหม่ปานใดดอกพี่น้องเอ่ยแต่ก็หนักเติบอยู่เนาะป้ายห้อยคอตองแลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เอาป้ายออกเลยเพราะว่าฮือของใหม่หั้นนะพี่น้องก็สิขอจบขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะกราบสวัสดีสบายดีเด้อจ้า